ใช่ละเพ่งอ่ะ
ฮะอะไรหู
เออลืมว่าสิว่าจูฟังพี่น้องมาอันยืนทราบลาบอยู่เนี่ย
ครับผม
เมื่อคืนบอสโจว่าพื้น
ว่าจังไหนลูกพี่
เดี๋ยวเสียงบังไฟเสียนเศร้าหลับไป
ว่าจังไดล่ะ
เศร้าเดี๋ยว
เอิ้นเพิ่นมาอันชุ่มผู้ปู่ศาสตร์นางญี่ปุ่น
โอ้ย
อันมุเจ้าอย่าหูบ่ว่าบอสโจว่าพื้นมุเจ้าจังไหนมาพี่เด้อ อ่า
เออ
มา
ครับ
ว่าคักคักเว้าจนเบิดจนหลอดจนเกลี้ยง
สั่งว่าเถอะเนาะ
เออเว้าทุกขู่ทุกคนนี่คือจังพี่หนูแดงนี่แล้วก็เว้าเด้
ว่าจังไหนลูกพี่
เออพี่หนูแดงนะบ่แล้วว่า
อืม เออ
ถ้าเบิ่งน้ำมืออื่นแล้วสิมาเบิ่งสาวหน่อยเพชรบันแพงแล้วว่าน่ะ
น่า
เออ
เออ
แม่นคมเล่าว่าอีหลีตัวนี้
แม่น
โอ้ย
บัตรร้อยสี่สิบบาทเราสิซื้อเหมาให้ศิลปินพร้อมพุ่นน่ะแล้วว่าน่ะเออ
ว่าจัง
พี่หนูแดงก็ซื้อ
พี่แดงหนูแดงเนี่ย
แม่น
ห้าสิบใบ
เออ จังแม่นบ่แม่นดอกกูก็บอก
นาแดงแล้ว อันช่วงนี้นะครับ พี่พี่พี่แม่แม่ที่อยู่หน้างานนะครับตอนนี้เรามีเสื้อคายอ้อมาขายที่หน้างานแล้วนะครับ
ครับ ครับผม
คนไหนสนจิตสนใจนะครับสามารถแวะไปชมได้ครับใส่แล้วรวยใส่แล้วปังนะครับผม
ใส่แล้วคายครับผม
ค่ายอย่างอีก
คายโอ้คายโอ้
ใครวะ
เจือคายโอ้
เอาพี่น้องครับผมในช่วงนี้นะครับประวัติหลายใจห่างเดียวให้พี่ป๋อมแปมนะครับพลัมให้สู้พี่น้องฟังนะครับผม
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวอย่าเฝ้า มุเจ้าซื้อแล้วไปเสือคายอ่อน ผู้ใดบ่ทันซื้อยกมือขึ้น ไปซื้อไปซื้อ
เดี๋ยว พ่อพ่อ
ครับ
เราบ่ได้สงสัยไผดอก
สงสัยหยัง
มาส่งไหน
สงสัยไป
เราอยากถามผู้หนึ่งอยู่
ถามไปอีกมัน
ถามว่า
ผู้เจ้าซื้อไป
จะ
ลาซื้อเราได้นี่ลาซื้อสองเวอร์ชันผู้ใด
ผมซื้อไป
ผู้เจ้าซื้อไป
พอดิ
อันซื้อ
พี่
ฐานะ
ไปซื้อซะแม่เขามาขายอยู่หน้างานผู้น่ะไม่ใช่พีดได้ยังมาบังหัน
รถ
บอคุยกันคุยกัน
อีหยังก่อ ทางหัวหน้าไฮฟี่
เออ
จะฝันเอาสิ
มึงแกว่าของฉันเพิ่นให้อยู่
ก็ต้องอดอุดหนุนอกก่อนก่อน
เพิ่นสิให้อยู่แต่ว่าจะงามใด เออ
เราต้องอุดหนุนก่อนตัว
ดังออกพละตักสีได้เพิ่งนะ
เอ็มร้อยห้าสิบ วางก็ไม่ได้นะอยากลูบอยากคำเธออยู่นี่
โอ้ยเออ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 อยากรูปอยากข้ามอีหยังครับ
ค่ะ
ข้ามเอ็มร้อยห้าสิบ
เอาพ่อเคมาเฮา
นี่ยัง
มาล่ำชูปีน้องฟัง
แมน
แน่กูไปหัดลำมาแต่เหิงโนบาล
เป็นสุดโตแล้วเจ้าบาท
เออแล้วแต่ที่ให้เปลี่ยนดอกเอาเอาเอ็มร้อยโอ้ยหาเนี่ยมาบ้างขวดเอ็มร้อย
มา
เรียบร้อยอีกแล้ว
ห้าสิบ
มาลูกพี่เอามาพี่มาพี่
เอาพี่น้องครับฟังเพลงแล้วฟังลำซ้ำเติมให้บันซึมอยู่เลยคือจังนำบอไซ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมอีสานเอาไว้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผม
บ่ทันได้กินน้ำมูอยู่ไหมเอ็มลอยไป
ฮะ
ขอขัดจังหวะสักครู่นะครับ
ครับผม
รถรถ
ข้าจะมา
รถเก๋งตัวเอ่อฮอนด้าห้าแปดหนึ่งสี่
ครับผม
ขยับให้ด้วยครับ
ร้อยเอ็ด ครับ
มุมนี้เพราะว่าจะเอาเต็นท์มาต่อตรงนี้นะครับทีมงานกำลังยกเต็นท์มานะครับ
ครับ เอาผมเป็นสองขั้นผลตีนนั่น
ขยับให้หน่อยครับ
สองขั้นค่ะ
แล้วก็ นิสสันนิสสันสีเทาของใครนะครับขยับให้ด้วย นะครับ
นิสสันเอ่อสามห้าสองสองร้อยเอ็ดนะครับผมนะครับงวดที่จะมานี่แหละนะครับ เพิ่นเพิ่นค้างค้างวันหมายถึงว่าเพิ่นค้างค้างวันไหม <laughs> เขาสีมายึด
เอา ยาวตัวเขาอาจารย์ไปเลย
ฝากเป็นล่ำเกี่ยวล่ำทั้งฉันล่ำสุดสะแนนค่ะ
มีหอดลำเกี่ยวพร้อมเลยเดี๋ยวขอเป็นผู้ภาคใคร
ขออนุญาตเกี่ยวพอเด้อค่ะมือนี้เด้อค่ะ
ว่าย
เอ้ย
เอาเอิ้นอ้ายก็ได้
นอกกล้องเออนอกกล้องจังเอิญพ่อ
ค่ะ
เสือคือเปียกวะ
ขี้นี่บ่ล่ะ
ที่นี่แหละ
ถือขี้อยู่
โอละนอเอาล่ะฮะนี่แล้วจังว่า
มาจากไหน
ปลาลาเอ้ยแก้มอ้ายปลาลา
เรียนแก้มกูแล้ว
ปลาลาเอ้ยแก้มอ้ายปลาลาปาสนาปาสู่เจ้าสานาสาวป๋อมแปมมีสู้กะสิละมีแฟนกะสิไล
อืมอย่าตัวกูนะ
ละขันเจ้าใจข่อยใจเฮามาเบากันมาไอบ่ไลเอออาย
เอารถตู้นะครับรถตู้รถตู้โตโยต้านะครับผมหนึ่งในสยามนครรังสิตนะครับขยับรถด่วนเลย
โอ้ ย
แปดเก้าเก้าหนึ่งนะครับ
โอ้ โอ้ย
รถตู้ขวางทางอยู่
ขอโทษค่ะ
โอ้ไม่ขออนุญาต
มึงกับโบเบิงเขาประกาศแน่เนาะเขาประกาศแล้วจักโอ
หอดใช้แล้วว่างัน
โอโอรถตู้
โอ้ยรถตู้เออ
โอ้ยโอ้ละนอนสัตว์ตัวจะมารถตู้จังเลย
เออ ก็บอกเขาว่ารถตู้ฮอดรถตู้ประกาศง่ายรถ
จะบ้าเบ้ากอกหูข่อยลาแห้งปึกอยู่
เออเอาไหมเอาไหม
โอ้ยละนอโอ้
โอ้ยมึงปวดแขวที่
โอ้ข่อยขี้ไหนล่ะบัดนี้
ว่าหาหัวมาออมไม่ถอ
โอ้ยละนอนวลเอ๋ย
เออใครอยู่มันอยู่อยู่มันอยู่อยู่
เอายาวทางสุดเสน่ห์กันเลยกันค่ะ
เอาสู่เขามาล่ำไฟไส้เฮา
ฮึบชิฮิ
เอาพี่น้องผู้มาฟังร้องฟังล่ำลุกขึ้นฟ้อนย้อนโยไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องเด้อ
เกี่ยวเกี่ยว
ผู้เบิ่ง ผู้เบิ่งอยู่ทางไล่สดกะลุกขึ้นฟ้อนน้ำกันได้เด้อครับผม
เอาช่วงนี้เป็นช่วงเกี่ยวจากนางเอกพระอาบน้ำและพ่อปู
แม่นว่าเด้อนายแม่นว่าเด้อนายฟังเสียงเบาสังมาบ้านเป็นเล่าความเบ้าความอ่อยความอ่อยสังมาบ้านใจจอยคำเบ้าพี่ชายฟังเสียงอายเบ้าอ่อยอ่อนสาวเบ้าแซวเดือนแซวดาวก้าวเป็นคำเยยเคยเห็นพ่อหมอลำไล่คนผ่านเคยเห็นพ่อหมอลำไล่คนผ่านปากเบาหวานสำเจ้าเอาคำเบ้าอ่อยสาวถึงคราวมีรักปักจิตถึงคราวมีรักปักจิตมีคู่ชีวิตจะทำตัวอย่างไรพี่จ้าน้องไม่กล้าเชื่อใจพี่จ้าน้องไม่กล้าเชื่อใจก็นอนร้องไห้เมื่อพี่ชายหลอกลวงอยากควงละให้ดูใจไปก่อนอยากควงละให้ดูใจไปก่อนสามปีงามงอนพี่จะรอได้ไหม
เกี่ยวเลย
ได้ได้ได้
พี่สูตรว่ารักน้องจริงใจพี่สูตรว่ารักน้องจริงใจสามปีผ่านไปให้พี่มาแต่งดองสามปีผ่านไปให้พี่มาแต่งดองลองดูแม่คันชายจริงคือว่าลองดูแม่คันชายจริ คือว่าอีกสามปีข้างหน้าจะมาเอาเว้าสู่ขอ จะรอสามปีดังว่า จะรอสามปีดังว่าให้ลืมสัญญาให้ฟ้าผ่าหัวต่อพี่จะหารักจริงต้องรอนะจ๊ะพี่จะหารักจริงต้องรอสามปีนั้นหนอถ้ารอได้แต่งกันสามปีนั้นหนอถ้ารอได้แต่งกันถึงวันนั้นภัยจริงภัยลายถึงวันนั้นละภัยจริงภัยลายมันบ่โดนดอกไอ้กระชายนั่นหักจริงความรักยิ่งบ่ดูถูกมีจนพร้อมจะเป็นคนรักถึงพระยำให้ดูแลใดยามเจ็บยามป่วยดูแลใดยามเจ็บยามป่วยถึงยามสวยป่วยใครอาศัยถึงพึ่งอิงความรักยิ่งเป็นผัวทอเมียพ่ายความรักยิ่งเป็นผัวทอโอ้เขาก็รู้เรื่องแล้วล่ะ
ลำไปโลนลูก ก็ละ พาย พาย
ความรักยิ่งเป็นผัวทอเมียพ่ายยากปันใดพากันละซอยดันดึงหนาวผัวเมียข้าหูใจกันคือว่าผัวเมียข้าหูใจกันคือว่าใช้เป็นสร้างเท่าหน้าอีนางน้องอยู่หลัง อยู่หลังอีนางน้องอยู่หลัง
อาจารย์เมื่อกี้เล่นเนี่ยมันเข่าเขานะคุณ
ละละรับทิปร่วมทิปร่วม
มาแล้วได้หกสิบบาทหกสิบบาทแล้ว
ขอบคุณค่ะ ขอรับผู้ชาย
ครับขอบคุณหลายๆครับผมโอ้ยจะเป็นใจดีครับ
อ้าวเถอะ
เฮ้ย
พี่น้องมาฟังลองฟังล่ำมวนซืนโฮแซวน้ำกันได้เด้อครับพี่น้องเด้
เอาอีกแล้วเอาอีก เฮ้ยเฮ้ย
ปีมารีปีปิดหน่อยดิ
อ
เดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีสวัสดีน้องหมิวครับผม
โอ้บอก
เฮ้ยมัน
ว้าย
มาเป็นเหมียว
มาแล้วมาแล้ว
ผิดมาผิดคนถึงอย่างเนี่ย
ว่าแม่นน้องหมิวตีนี่
มันมาเป็นหมิวอ่ะเนี่ย
น้องหยังแย่น้องหยัง
น้องหมา
ว้า
มาแล้วมาแล้ว
คนละหมิวพี่พี่
มาแล้วนะคะมิวรัชดาพร
นี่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 น้องหมิวอันจังว่าน้องหมิว
เอออันนี้น้องหมิว
อืม
อันนี้รับแล้วเหรอบอกค่ะ
ยังมาเรียว
เดี๋ยวฉันแล้ว
เดี๋ยวจะบอกจูพี่น้องฟัง
ค่ะ
อ่าถ้าดูหน้านี้เป็นน้องหมิว
ค่ะ
ถ้าต่ำกว่าหน้านี่คือน้องมิว
เอาอย่างเกาะ
มิว
เอา
โอ้
มิว
เอาดีๆได้อลูกพี่
อ่าดีอยู่แล้วกูมักมองนี่
สวัสดีค่ะ
อ้าวคือบสวัสดีมาแต่บ้านมาสวัสดีหยังอยู่นี่
เอา อันลืมเข้า
เออคอดังๆสูคอแห้งๆ กูเองบ่ได้ยินอยู่
เฮ็ดดีค่ะนอกทางผุนเนาะ ก่อนอื่นนะคะขออนุญาตสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุมทุกคนค่ะขอบคุณสำหรับแฟนเพลง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงด้วยวันนี้นะคะแล้วก็
ครับ
เอฟ ซี แฟนคลับศิลปินสุขุมทุกคนนะคะ มันคือดังขึ้นดังขึ้นได้
นั่นล่ะอีหลามากเขาก็เลยดังเอาป้อนเดี๋ยวเขาก็ได้ช่วยเอ้ย
เอาฟอนใส่ก่อนเฮ้า
ห้าสามปุ้ยปี้ไปปุ้ยปี้ไปไปปุ้ยปุ้ย
มันคือกองฝึกทหารใช่
อันอันทีมนี้เนี่ยกินยาบ่ขย่าขวดบ่ทีมนี้
มาแต่แต่แล้วบอกข่อยว่าแล้วกินเขาวอยู่บ้านแล้วกินเขาวแต่บ่ายโมงจนฮอดบ่ายสองบ่ายสามยังบ่แล้วอยู่กินเขาวก็ได้
เอาตี